องค์ประกอบของระบบปฏิบัติการ องค์ประกอบของระบบปฏิบัติการ สามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง การจัดการโปรเซส สอง การจัดการหน่วยความจำ สาม การจัดการสื่อจัดเก็บข้อมูล สี่ การจัดการระบบ Input Output ห้า การจัดการไฟล์ หก ระบบเครือข่าย เจ็ด ระบบป้องกัน แปด ระบบตัวแปรคำสั่ง ระบบปฏิบัติการจะมีหน้าที่การจัดโปรเซสดังนี้ หนึ่ง สร้างโปรเซสและลบโปรเซสของระบบและของผู้ใช้ สอง การหยุดการทำงานชั่วคราวของโปรเซสและทำโปรเซสต่อไป สาม การจัดเตรียมกลไกสำหรับการ synchronize process สี่ การจัดเตรียมกลไกสำหรับการติดต่อสื่อสารโปรเซส ห้า การจัดเตรียมกลไกการแก้ไข การจัดการโปรเซส หมายถึง การจัดการงานที่เราจะทำการประมวลผล ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลแบบการแบ่งเวลา แบบมัลติโปรแกรมมิ่งหรืออื่นๆ โดยแต่ละโปรเซสจะมีการกำหนดการใช้ทรัพยากรที่แน่นอน เช่น เวลาในการใช้ ซี พี ยู การใช้หน่วยความจำ การรับข้อมูล การแสดงผลลัพธ์ และอุปกรณ์อื่น ๆ เป็นต้น โดยปกติแล้ว ซี พี ยู จะทำการประมวลผลทีละโปรเซส และทีละหนึ่งคำสั่งจนจบโปรแกรม แต่บางครั้งอาจมีสองโปรเซสที่สัมพันธ์กัน ซึ่งทำให้แยกเป็นการประมวลผลสองครั้ง ดังนั้นจึงอาจมีการประมวลผลพร้อมกันหลายๆโปรเซส และนี่คือรูปซินโครไนซ์และการส่งสัญญาณ และการส่งผ่านข้อมูลระหว่างโปรเซส การจัดการหน่วยความจำ หน่วยความจำหลัก ถือว่าเป็นหน่วยความจำที่สำคัญในระบบคอมพิวเตอร์ เพราะว่าข้อมูลต่างๆ ที่จะนำไปประมวลผลที่ ซี พี ยู หรือข้อมูลที่รับมาจากอุปกรณ์รับข้อมูล หรือข้อมูลที่จะส่งไปยังอุปกรณ์แสดงผล จะต้องนำมาเก็บไว้ในหน่วยความจำก่อน เพราะการอ่านข้อมูลสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ผ่านทาง ดี เอ็ม เอ ลักษณะของหน่วยความจำมีโครงสร้างคล้ายอาร์เรย์ที่มีขนาดเป็นจำนวนคำหรือจำนวนไบต์ขนาดใหญ่ แต่ละคำจะมีหมายเลขตำแหน่งอ้างอิงที่แน่นอน เมื่อมีการนำข้อมูลมาเก็บไว้ในหน่วยความจำ ระบบปฏิบัติการจะทำการกำหนดตำแหน่งที่เก็บข้อมูล แล้วจึงโหลดข้อมูลเข้าไปในหน่วยความจำ เมื่อทำการประมวลผลเสร็จสิ้นแล้ว ข้อมูลส่วนนั้นจะถูกลบออกไป ระบบปฏิบัติการมีหน้าที่จัดการหน่วยความจำดังนี้ หนึ่ง ติดตามการใช้งานส่วนความจำต่างๆ ว่าถูกใช้อยู่หรือไม่ และถูกใช้โดยโปรเซสใด สอง ตัดสินใจว่าหน้า process ใดเข้าไปยังหน่วยความจำส่วนที่ว่าง สาม จัดการมอบหมายและเรียกคืนหน่วยความจำจาก process ต่างๆ ตามความจำเป็น การจัดการสื่อจัดเก็บข้อมูล เนื่องจากหน่วยความจำหลักในเครื่องคอมพิวเตอร์มีขนาดเล็ก และข้อมูลทั้งหมดจะหายไปเมื่อไม่มีกระแสไฟฟ้า ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการจัดเก็บข้อมูลลงไปในสื่อจัดเก็บข้อมูล เช่น แผ่นดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ ซี ดี รอม เป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้สื่อจัดเก็บข้อมูล มาช่วยในการสร้างหน่วยความจำเสมือน โดยการจองเนื้อที่ส่วนหนึ่งของสื่อจัดเก็บข้อมูล เพื่อเก็บข้อมูลไว้ในการประมวลผล และเมื่อปิดเครื่องก็จะทำการพื้นที่ส่วนนั้น ทำให้เรามีหน่วยความจำในการใช้งานเพิ่มขึ้น หน้าที่ของระบบปฏิบัติการเกี่ยวกับสื่อจัดเก็บข้อมูลมีดังนี้ หนึ่ง จัดการพื้นที่ส่วนที่ว่าง สอง จัดการตำแหน่งข้อมูลที่กระจัดกระจายให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อความรวดเร็วในการเรียกใช้ข้อมูล สาม จัดแบ่งเวลาในการใช้ดิสก์ การจัดการระบบ Input Output ระบบปฏิบัติการมีหน้าที่การควบคุมการรับข้อมูล และการแสดงข้อมูลผ่านทางอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เมาส์ คีย์บอร์ด ฮาร์ดดิสก์ เครื่องพิมพ์ เป็นต้น โดยข้อมูลที่ส่งไปยังอุปกรณ์เหล่านี้ จะผ่านสายส่งข้อมูล ซึ่งมีหลายชนิดตามลักษณะของงานและอุปกรณ์ เช่น พอร์ต บัส และ Device Driver โดยปกติแล้ว คอมพิวเตอร์จะรู้จักอุปกรณ์ทั่วๆไป แต่ในกรณีที่มีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามา และคอมพิวเตอร์ไม่รู้จักอุปกรณ์นั้น จำเป็นต้องมี Device Driver สำหรับอุปกรณ์นั้นๆ โดยเฉพาะ เพื่อทำให้คอมพิวเตอร์สามารถใช้อุปกรณ์นั้นได้ หน้าที่ของระบบปฏิบัติการเกี่ยวกับระบบ Input Output มีดังนี้ หนึ่ง การจัดการหน่วยความจำที่รวมทั้งบัฟเฟอร์ แคช และ Spooling สอง อินเทอร์เฟซระหว่างโปรแกรมกับอุปกรณ์ทั่วๆไป สาม ไดรเวอร์สำหรับอุปกรณ์ที่มีลักษณะเฉพาะ การจัดการแฟ้มข้อมูล เป็นการทำงานของระบบปฏิบัติการ โดยทำหน้าที่ในการโอนถ่ายข้อมูล ลงไปจัดเก็บในอุปกรณ์บันทึกข้อมูล เช่น ฮาร์ดดิสก์ แผ่นดิสก์ เทปแม่เหล็ก เป็นต้น โดยมีอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เขียนข้อมูล เช่น Disk Driver หรือ ซี ดี Writer เป็นต้น ซึ่งข้อมูลที่บันทึกลงไปจะเก็บไว้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าแฟ้มข้อมูล โดยที่แฟ้มในข้อมูลจะมีการจัดเก็บที่แตกต่างกัน ตามลักษณะของข้อมูล เช่น เป็นตัวอักษร ตัวเลข เป็นบิต ไบต์ หรือ เรคอร์ด ส่วนหน้าที่ของระบบปฏิบัติการเกี่ยวกับการจัดการแฟ้มข้อมูลมีดังนี้ หนึ่ง การสร้างและการลบแฟ้มข้อมูล สอง การสร้างและการลบไดเรกทอรี สาม การสนับสนุนการจัดไฟล์ในรูปแบบเดิมๆที่ผ่านมา สี่ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างของแฟ้มข้อมูล และอุปกรณ์ที่ใช้จัดเก็บข้อมูลชนิดต่างๆ ห้า การจัดเก็บข้อมูลไว้ในอุปกรณ์บันทึกข้อมูลแบบถาวร ระบบเครือข่าย ในการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องเข้าด้วยกัน ระบบปฏิบัติการจะเป็นผู้จัดการในการติดต่อสื่อสาร โดยผ่านสัญญาณ ซึ่งหน้าที่ของระบบปฏิบัติการ เกี่ยวกับระบบเครือข่าย มีดังนี้ หนึ่ง เพิ่มความเร็วในการประมวลผล สอง จัดการเกี่ยวกับข้อมูลต่าง ๆ เพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ สาม เพิ่มความน่าเชื่อถือของระบบ ระบบป้องกัน ในระบบการทำงานที่อนุญาตให้ผู้ใช้งานหลายคน สามารถเข้าถึงข้อมูล และมี process หลาย ๆ process ทำงานพร้อมกัน จำเป็นต้องมีระบบป้องกันที่ดี เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตแอบเข้าข้อมูล เช่น ระบบธนาคารที่ต้องมีการออนไลน์ทั่วประเทศ จำเป็นต้องมีการป้องกันบุคคลภายนอกเข้ามาแก้ไขข้อมูล รวมถึงการควบคุมการใช้ทรัพยากรในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นด้วย เนื่องจากระบบที่มีการป้องกันที่ดี จะเป็นระบบที่มีความน่าเชื่อถือสูง หน้าที่ของระบบปฏิบัติการเกี่ยวกับระบบป้องกันมีดังนี้ หนึ่ง สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างการใช้งานที่ได้รับอนุญาต และการใช้งานที่ไม่ได้รับอนุญาต สอง สามารถกำหนดถึงวิธีการควบคุมการใช้งานได้ และนี่คือรูประบบป้องกันเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตแอบเข้าข้อมูล ระบบตัวแปรคำสั่ง ตัวแปรคำสั่งทำหน้าที่ช่วยในการติดต่อระหว่างผู้ใช้ระบบปฏิบัติการ เพื่อทำการประมวลผล โปรแกรมของ process ต่างๆ ซึ่งระบบปฏิบัติการจะมีตัวแปรคำสั่งอยู่ตัว ตัวอย่างเช่น เมนู หรือการใช้เมาส์ใน Windows